สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Looper ที วี นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Avatar Star นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณโซโซนั่นเองครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อโซโซนะครับผมหน้าตาดีหล่อเหลาเฟี้ยวเงาะ อีอี
เฟียวเงาะด้วย
เงาะปล่อยแล้วผมขนฟู
เงาะเลย
อ่ะเริ่ม
เงาะโรงเรียนนะ
จะไปยังครับ สตาร์ท
สตาร์ทเกมเลยครับ
สตาร์ทเลยนะครับ
กดเลยครับ
ครับปลดรอสักครู่นะครับ
ก็ channel เราก็มีกฎกติกาว่าเราจะไม่พูดคำหยาบกันนะครับ
หรอไอสัตว์
คุณโซโซ ก็อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อ พี Looper Manage นะครับ คุณครับชื่ออะไรครับคุณโซโซ
มันก็บอกกูว่าโซโซแล้วนี่ครับผม โซโซแล้วผม หรือชื่อหนึ่งในนามสกายก็คือโซโซวีนะครับผมครับผม
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคุณคลาวนั่นเองนะครับ
ข่าวดีคุง สุดน่ารัก
<laughs>
ห้าสี่
เอายัง โอเคพร้อมนะครับ
สามสองหนึ่ง
ไป นี่ก็เป็นการแคสครั้งแรกด้วยกันนะครับก็
โดยเราสองคน มีกัน
ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีขนาดไหนหรือว่ามัน
ตอบ วุ่นวายครับผม
<laughs> วุ่นวาย <laughs> คือตอนนี้ ผมมาหน้าโหลดแล้วนะครับ คุณอยู่หน้าไหนแล้วครับ
นี่หกครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมนะครับผม
หก
แอปขายไอดีขอไม่เกียนใครวะ
ห้า ไข่
ใครวะ
ไข่ไข่ไข่ปิ้งทุย
ครับตอนนี้เราวิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่ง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 แล้วครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
วิ่งแล้วกลับมาครับ
อยู่หลังคุณอะ
กลัวครับ
คุณพลังมา สวัสดีครับ นี่คุณโซโซนะครับผมเท่เขาเยอะนะ
ผมใช้ตัวเดิมครับถ้าผมเปลี่ยนจะ เดี๋ยว
นี่ครับผมก็จะแนะนำวิธีการใช้ท่านะครับ ก็คือการกด เอแอลที
เหรอ
ค้างแล้วก็เลือก ท่านะครับ อุ้ยอุ้ยโดนยิง
สั่ง สั่ง
ไม่ทันนะครับก็กด
บาย
เอ แอล ที ค้างแล้วก็เลือกครับ จะทำเป็นการแสดงท่าทางนะครับ
บาย บายบาย ตายแล้วเกิด
ตายแล้วเหรอครับ คุณตาย ตายแล้วเหรอครับผมว่าตายแล้วครับ
ตายแล้วเกิดแล้ว
โอ้ no
มันก็รู้ว่าผมไม่เล่นเกมนี้มานานรับร่วมสองปีได้
ผมไม่ได้เล่นมานับรวมสองวันนั่นเองนะครับ
ใครวะเป็นใครวะชื่อลูเปอร์คุงหาติดพิษด้วยกะทิบหาย
ทุย
ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ครับเรา
เดี๋ยวนะครับ เราต้องไปแบบใจเย็นๆ
บุกแล้วครับไม่สนครับ ถึงเราจะเป็น guardian เราก็บุกได้ครับถึงเราจะไม่ใช่ gunner นี่ก็ผม เออ
ล็อกเกอร์
gunner กูเรียกว่า gunner กูอินดี้
กันนะ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมตายครับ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 ว้ายตายแล้วตัวเธอ
โอ้ย
อ่าฮะ
โอ้ อุ้ย
แน่
คุณอมดายครับ คุณโหลยนะครับ
เหลืองตัว
คุณโหล คุณโหลสุดในทีมเลยนะครับ
โคอินดี้ แอบคนอื้อหือมึงมันจะปั๊บอื้อหือตาย
เล่นมากโอ้โห
ไม่ชอบตัวนี้เลยอะ
เอาตายเลย
เดี๋ยวเพื่อนตัว ต่อไปเล่น assassin ด้วย
เฮ้ย คุณอมดายครับ
กูจำได้ว่ากูชื่อโซโซ
เฮ้ย คุณโซโซครับผมโทษครับ
ฮ่ามึงฆ่ากูหลายครั้งแล้วนะ
ชื่อในเกม เฮ้ย โนคำหยาบครับ เซนเซอร์ เซนเซอร์ ตีด
ปิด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 ติ้ว อะจะเอทำอะไรข้างบนทำอะไรข้างบนมึงไปทำไมตรงนั้นมึงอยู่ตรงนั้นไหมตรงนั้นมึงจะออกมาไหมมึงจะออกมาจะออกมาอย่ามานะตาย ตายแล้ว เฮ้ยแล้วกูไม่หลอเว้ย
โอเคนะครับ
เฮ้ยกูไม่หลอ
ก็
เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บมึงออกมามึงจะมาไหมมึงมาไหมใครให้มึงมาทำมึงมาไหมใครไม่ใส่มึงมากระโดดไปแม่กระโดดไปมึงมาไหมมึงอย่ามามึงมามึงมาไหมสังหารเรียบร้อยครับ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับเออ เจ๊คุณอมดาย เอ้ย คุณโซโซครับ คุณอัพอันดับที่แล้วนะครับ
เยี่ยมรู้สึกฟินาเล่คลัช
คุณเทพมาเลยครับ ฟินาเล่ ฟินาเล่ นี่มันจำได้ว่ามันเป็นชื่อทีมที่น่ารัก ยิงไม่ยิงไม่
หลังมึง
ยิงไม่
เฮ้ยเสียเสีย
คุณโซโซครับบนตึกครับ
ไหนวะฆ่ามึงเหรอไหนกูฆ่ามึงให้มึงอยู่ไหน
จัดการเลยครับ
เฮ้ยทีมเราแพ้อยู่ทีมเราตามอยู่วิ่งครับวิ่งครับนี่ใครวะเอาพวกเดียวกันอย่ายิง
นี่มันโหมด
เดดแมทครับ
ทีมเดธแมท
ไปมาครับใครอยู่ข้างบนครับใครอยู่ข้างบนครับยิงครับยิงครับใครไม่รู้จักยิงให้หมดครับ เอาจากอยู่คนเดียวก็คือนั่นนั่นก็คือคุณลูเปอร์นะครับคนอื่นเรายิงไม่หมดครับทีมเดียวเราก็ยิงแต่ยิงไม่ได้ เขายิงแล้วแม่งไม่ ยิงแล้วแม่งไม่ตายอ่ะ
ยิงไม่ได้ ตาย
เอ๊ะมึงจะวิ่งไปไหนเขาให้ดวลตัวต่อตัว ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
I'm ready to get kill you all yeah
เหลืองมึงแล้ว
เอาละครับ
มึงเหรอยิงกูทำไมใครให้ยิงฮะ ลูกศูนย์เขามีไว้ให้ประดับโชว์ไม่ได้ไม่ได้มีไว้ให้ยิงรู้มาเนี่ยฮะแล้วใครเขาให้บุกฐานคนอื่นนะคิดหน่อยเตะแม่งไงเตะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ศพเคลียร์ศพอ่าเราชอบหยามศพนี่ครับ อ้าวไอพีเงียบทำไมวะ เงียบไหมวะ
ครับครับ
วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนหายตัวทำไมใครให้หายตัว บ้านใครเขาสั่งให้หายตัวเขาให้สู้ตัวต่อตัว เนี่ยยิงแล้วแม่งก็ไม่ตายนะฮะ
ไม่นะ ครับกูไป
ล็อกเกอร์คืออะไรวะ
โนล็อกเกอร์เล่นอยู่
ชาวล็อก
โอเค
คล้ายๆกับไอ้นี่ปะ คล้ายๆกับ ฮาร์ดล็อกเกอร์ปะล็อกเกอร์ ใครอยู่ข้างหลังวะ
โอเค จะ
ทริปเปิลคิวไอพีบีทริปเปิลคิวอะ
อู้ไม่งมาไม่งมาไม่งมา
เอ้ยมาแข่งพีบีกูดีกว่ากูไม่เล่นนี้นานกูเล่นพีบีบ่อยเกินแล้ว
เล่น
ทริปเปิลคิวประจำเลย
double kill
headshot ด้วย แข่งพีบีกัน ใช่ทำไมมึงมึงไม่เคยเล่นกับกูเลยนะ กูเพิ่งยศสองขีดเอง นี่ใครอยู่นี้วะใครอยู่นี้อ๋อเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราเฮ้ยแล้วใครใครบุกมาใครบุกมา
พีบีพี่ ไม่ ไม่เล่น
ทำไมกูตายบ่อยวะกูกูจะเลิกเล่นแล้วนะ แม่งตายบ่อยเกินไอ้ห่าใครขึ้นไปข้างบนวะ ชื่อลูเปอร์คุงด้วย
ตาย
ฆ่าศพแม่ง บึ้มศพ
รู้สึกว่าจะมีการเล่นอยู่สอง
ใครวะ
ก็มี
มีโซโซสุดหล่อครับผม
มี โซโซแล้วก็ มีใครก็ไม่รู้บลาบลาบลานะครับ
เราจะไม่บอกชื่อเขานะครับเพราะว่าเขาชื่อ
ตัว
โคคาโคล่านะครับผม นั่นชื่ออันนั้นชื่อที่เราสมมุตินามขึ้นมาในครัช
นกซะ
สมมุตินามไง
สม
ไม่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 เคยอ่ะนายก กดทับนายขออะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย
กด
ครับคุณก็จงรู้ด้วยครับว่าเจ้าของช่องนี้ก็คือคุณลูเปอร์แม็กเนนะครับเขาเป็นหนุ่มวาย
ฮะ อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจ
คุณเป็นวายครับ
I don't understand you speak oh yeah
อะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
<laughs> ไม่อะไร
พูดว่า
ไม่รู้เหมือนกันพูดอะไรไม่รู้ไม่ไม่รู้ตัวเอง
แม่งวิญญาณลูเปอร์เข้าสิง
อย่ารู้ว่าเขาสิ
ใครมันจะมาหากูอีกว่าได้ได้ได้ยินว่าอยาไปหาพี่เมฆไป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 หา แม่งน่ารำคาญใครกินอย่างเมามันใครนุพิมพ์วะใครใครใครเอาเขาขึ้นมากูขึ้นมาทำไมแม่งบุกมันมันผ่านมันอะ
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ซ่อมแป๊บ
ขึ้นมาทำไม
เฮ
ใครสัง้หารต่อเนื่องวะ
ย เฮ้ย
มึงกล้าฆ่ากูได้มึงฆ่ากูได้ใช่ไหม แล้วกูต้องหนีมึงได้เว้ย อย่า
เฮ้ย เฮ้ย เราจะแพ้แล้วอีกสิบแต้มเอง
ช่างแม่งกูอยากแพ้ตายห่า
กำ
กูเบื่อใบเนี้ย
ชักไหม
กูกูเบื่อตัวเนี้ยอยากเล่นตัวอื่นตายแล้วขอตายหน่อย มันก้มไม่ได้อะลืมลืมไปว่าไม่ใช่พีวีพีวีเวลาอัพโหลดทีไรมันก้มทุกทีเลย มันเป็นสัญชาตญาณ ตุ่ง อะใครวะลูเปอร์เฮ้ยใครใครใครขึ้นมาหัวแดงอืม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 หนีหนีหนี เอาแพ้
อือฮือ
พี่พี่พี่ดูดู
กำ
ดู เวลาแพ้
เฮ้ยไม่เห็นตายอยู่
อ่าเวลาแพ้ต้องโบกมือบ๊ายบาย โอเคนะครับผม
โอเค
เราเล่นกับอีกอีกกี่รอบหรือว่าจะเล่นหรือว่าจะพอแค่นี้
คลิปนี้ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันครับ
โอ
ก็ถือว่าเป็นการแนะนำคุณโซโซไปด้วยนั่นเองนะครับผม
้ น้อยอ่ะเอาเล่นอีก ไม่เอา
ไปต่อกันคลิปหน้า
เล่นอีก
เฮ้ย
เล่นอีกดีเราเปลี่ยนตัวโชว์
เอ่อ จะดีเหรอครับ
เราเปลี่ยนตัวโชว์นี้ให้ เราจะโชว์การเล่นตัวนี้ให้ Assassin แอบเรามีอยู่ตัวหนึ่งเวลสี่
นะครับ
ยังไม่เวลห้านี่หว่า
โอเค
ยังไม่
เป็นยัง
ยังไม่เวลห้า
เชิญแล้วนะ
ขอเป็นเพื่อนไม่ได้ สร้างสร้างทีมไม่ได้อะยังไม่เวลห้า
งั้นเดี๋ยวผมเชิญมาเองครับ
เฮ้ยมึงเป็นเพื่อนกูยังในเนี้ย
เชิญ ยังไงไม่เป็นนะ เองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโซโซ S O S O U L V E L S ใหญ่ S ใหญ่นะ S ใหญ่ O S ใหญ่ O U L V E L อย่าแอดมานะครับคนที่ดูนะครับผมห่วง ถ้าแอดมาเป็นผู้หญิงก็พอได้ครับ
ได้ข่าวว่าคุณมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยลืม เราคนดีอย่านอกใจตัวเองครับ
ขอปิดเป็นความลับนะครับ
เซนเซอร์ครับ
ก็ต้อง
ตืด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 
หลังไมค์นะครับ ใครอยาก ใครอยากรู้ว่าใครก็ไปหลังไมค์นะครับ
คือกูจะไม่บอกครับผม ผมบอกให้ครับมันจะทำให้เราเย็นได้ครับผม แฟนครับทำให้เราเย็นได้ หรือจะเรียกตามภาษาไทยนั่นคือพัดลมก็
คุณแอดผมมาดีกว่า ชื่อผมน่าจะเขียนง่ายกว่านะครับ
ผมเขียนเขียนชื่อมึง อ่ะเขียนให้ก็ได้เห็นแก่ แก่อะไรดีตัว ประหลาด มึงชื่ออะไรวะ
L ตัวใหญ่ครับเริ่มก่อนเลย
เออแล้วไงต่อ
Double O P E R
เคใหญ่ปะ
K ใหญ่ครับ แล้วก็ U N G
แค ชผม นะเพิ่มเพื่อนเวลเจ็ดในแคชผมเพิ่มเพื่อนสำเร็จครับ นี่ครับ
มาครับกดตกลงด้วยนะ
ยังไม่ถึง
เอ้ยโอ้โหเวลไม่ถึงเวลห้ากำ
ตั้งไม่ได้ เออ
เอ่อ ก็เอานี้แล้วกัน
ไม่ไป
คุณมาที่ แป๊บหนึ่ง
สตาร์ทเกม
คุณมาที่ Start Game นะครับ แล้วคุณมานับพร้อมกับผม
ห้าสี่สามคนครับคุณผู้ชมครับที่รู้ว่าคนยังเวลไม่ถึงห้าครับคุณนัดกับเพื่อนอย่างนี้ครับว่าต้องกดพร้อมกันนะครับผมถ้าคุณยังไม่ถึงเวลห้านะครับเพื่ออาจจะสุ่มได้เซิร์ฟเดียวกันนะครับผม
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
ผมกำลังใจ
กดเอา เอาเป็นเล่นเป็นโหมด
ไม่ไม่ชอบ
ดี เอ็ม เอ็นนะ D โหมดโหมดชิงธงอ่ะ
เอาก็ได้ค่ะ
เรามีเรามีภารกิจอยู่โอเคนะครับ
หาแม่งเห็นแก่ตัวเองนี่หว่า เอาก็ได้เพื่อลูกแกะ
<laughs> สาม สอง เอานะ
สอง
สาม สอง
action แกมอัดเกม
หนึ่ง กด กดแล้วนะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่
เราต้องติดตามชมตอนต่อไปครับว่าเราจะอยู่ชมเดียวกันหรือเปล่าครับเจอกันตอนตอนไป
เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่านะครับ
To be connect สิบห้า
คุณกี่วิแล้วครับ
สิบหกครับสิบเจ็ดครับ สิบแปดครับสิบเก้าครับยี่สิบครับ
ผมสิบแปดละ เก้าแล้วครับ ยี่สิบละ ยี่สิบเอ็ด คุณรู้จักโดจินไหมครับ
ก็สุดยอดอยู่นะครับอยู่ในหมวดการ์ตูนที่ใครๆหลายคนที่เป็นผู้ชายชอบนะครับผม
โดจิน <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย
เพื่อนผมครับคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าโนโน่ครับเคยเปิดให้ผมดูอยู่ตอนนึงนะครับผม หรือเปล่าวะ ช่างแม่งเถอะครับ
ห้าสิบวิแล้ว
เพิ่งสี่เก้า โอ้ช้าเลิกเล่น
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
กูคนใจเย็นที่ไหนนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
โอเคมาละ
โปรแกรมกูอันดูบอก กินอะไรวะกินแสบตามากเลยยังกับยามง ยามงยามองมาแบ่งกันท้าท้าปุ๊บเฮ้ยด่านเลยวะไม่เคยเจอมาก่อนไม่หลังจากไม่เล่นมาสองปี
โอเค ก็
เฮ้ย
เราก็สู่
อยู่ด้วยกันนะพี่
โหมดใหม่
พี่เราอยู่ด้วยกันพี่ พี่
เอ้ยอยู่ทีมเดียวกันด้วยนะ
พี่อยู่ไหนพี่ กอดหน่อย
ผมจะไปชักธงอันนี้นะครับ
อะ เราชักเลยเหรอชักเลยเหรอใจเย็นดิใจเย็นพวกพวก
โอเคมาแล้วมาแล้วเร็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 ว
พวก พวก
เรียบร้อยครับ โอเค
พวกพวก
ชักธง
อ่า
เอาไม่ไม่ได้วะ
ของเตรียมมาไม่หวานเนี่ย
นี่แล้วกัน
เจอเจอชื่อเจอชื่อ
อุ้ยธนูมาเต็มเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โซโซ เร็ว
อะไร
กันไว้
ผมเรียบร้อยครับหนีครับหนีครับหนีครับ
ร้อยครับ โอ้ย
ครับอย่าเพิ่งครับ
ไป
เอาให้กด skill skill ผิด
ที่หนึ่งครับ
กด skill ผิดว่ะ
ก็เกมนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกเล่นไปนะ
อย่างเช่น skill เหล็กใครมันฆ่ากูวะ
ก็จะชินเองนะครับ
ใครมันฆ่ากู เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มเสียงไม่มันเลย
มาดิ เอ้ย รู้สึกว่าตอนนี้แต้มเราจะโดนนำ
เฮ้ยเพิ่มเสียงอยู่อย่าเพิ่งยิงสิจะหอย
โอเคตอนนี้เรานำแล้วนะครับ
โอเคครับตอนนี้ครับเรา เรากำลังหน้าตาดีอยู่ในระดับหนึ่งครับใครครับใครครับใครครับ พุ่งครับ
เอ้ย โดนพุ่ง โอ้โห เทพมากครับคุณ คุณคุณช่วยชีวิตผมไว้
จะวิ่งไปฆ่าคุณเลย
ติดนี้บุญคุณคุณครับ
วางกระบะ
ชีวิตนี้
<laughs>
ฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่าแม่งหรือมึงจะฆ่ามันฮะมึงเอาดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าหลุดเออ
เรียบร้อยครับฆ่า ชักธงเรียบร้อยครับ
อย่าหลุดนะคะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จะต้อง ใช้ ความเล่นบ่อยๆจนเคยชินนะครับก็คุณก็จะ
เพื่อตาย
ถนัดกับปุ่มต่าง
ฮะ
ๆเฮ้ย อ๋อ
โอ้ยมาอะไรกันเยอะแยะวะใครเขาให้มากันเยอะเขาให้มาทีละคน ไอ้ห่า โอ้ยวิ่งช้าซะเหลือเกิน ทำไมต้องวิ่งช้าด้วยไม่ชอบ อีหอยปากเป็ดไอเห็ดต้มยำ โอ้โถย เฮ้ อือหือแทงแม่งไงแทงแม่งไงแทงแม่งไง
ตายเลย
มึงทำอะไรมึงมึงทำอะไรมึงทำอะไร มันทำอะไรกู มันทำอะไรกูวะ
เออ
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น เล็งเป้าหมาย ล็อก เออลืมไปแม่งแม่งมีแดชนี่ว่ะ จะหายตัวตามคุณพีไปคุณลูเปอร์ไปนะผม วางครับ
เฮ้ย
พุ่งฆ่าเอง
เอ้ยก็
ฮึบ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 พับฮึบฮึบปุ้งปุ้งไม่ทัน
ตอนนี้
ไอคนนี้แม่งแต่งผมเหมือนกูเลยว่ะ เนี่ยมึงอะแต่งผมคล้ายกูเลย มึงอะแต่งผมเหมือนกูเลยอะทรงผมเหมือนกันเลยอะ
เล่น เร็ว
มึงมึงแต่งทรงผมเหมือนกูเลยพี่ แล้วกูรอกว่ากูหัวขาว คุย เอออย่าแย่งเหยื่อ เอาเหยื่อนี้แทนก็ได้วะอย่างนั้นไม่ได้ โอ้ฆ่าไม่ทัน ไปไหน โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ฆ่าประจำ
เออออก
มึงจะรีบบูทำไมวะ
โอเคโอ้ธนูเต็มเลย
ใครแม่งแย่งเหยื่อกูวะไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ห่าซาลาเปากุ้งแห้ง ใครเขาให้ขึ้นไปใครใครเขาให้วิ่งทางนั้น ฮะไม่มีใครสั่งให้ไป ไอ้อย่าแย่งเหยื่อ หน้านี้เสือกจังเลย กูเล่นเกมไม่ได้เล่นมัน ไอ้นี่ พุ่งไม่ถึง บายบายเซลเกตเทเจอปืน ตาย
อ้าวตายแล้วล่ะ ตาย
ว่าได้ตายจะเธอ
โอ้
ไม่ยึดธงเนี่ยหมดเนี้ยมันช้าไม่ชอบเล่น ชอบยึดธงอ่ะ เราแม่งช้าใช่หรอกแม่งช้า ฮ่าเอ้ยเล่นเร็วๆก็ไม่ได้เกมอะไรเนี่ยอะโหมดเนี้ย แม่งเอ้ย ไม่เอาให้นี่กระดาบเด็กไอ้ห่าใคร ใครทำมึมจุงวุ้ย
ตู้
เล่นอะไรเล่นให้มันถูกหน่อย
เออ
ใครเขาให้ยิงกันโน่นอันตราย อือหือบุกตรงนี้เหรอบุกตรงนี้เหรอ
เออ
บุกตรงนี้ใช่ไหมบุกตรงนี้ใช่ไหม บุกตรงนี้เหรอมา กูว้าคอปะ มึงไปไหนไปไหน กูลดกูลดอาการว้าของของกูหน่อยหน่อยก็ดีเนาะมึงว่าปะ เฮ้ยพี่การแทนกูด้วย อ้าวตายแล้วนี่ กูนึกว่ามึงกำลังฆ่าตอนที่กูหมั่นไส้อยู่ไงแต่มึงฆ่ามันไม่ตายแต่มึงตายแทนมันไง
ครับ ครับ
แก้แค้นเรียบร้อยแล้ว
ผม ครับ
กูหิวก่อน ใครมาเนี่ยมึงปาระเบิดล่อแม่ง
มีมีสองสี่นี่แหละ
ปุ๊ปุ๊ปุ้ง เฮ้ยปะปุ้ง
ถ้าอัพได้สูงๆนี่
กูยังไม่เคยอัพเลย
จะ
ยังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่หรอกขี้เกียจอัพ
โหดมาก
ไอ้บิมไอพีขึ้นมาข้างบนทำไมข้างบนวะ เฮ้ยกดผิด กด skill ผิด ให้กด skill หายตัว ตายตายตายตัวเธอก็ เฮ้ยเราจะชนะแล้วเว้ย
ครับผม
เฮ้ยใครยิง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 มาออกมาตัวต่อตัว มาอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งแน่จริงอย่าวิ่ง
เก้าร้อยสี่สิบสี่แล้วครับ ก็ถ้าทำแต้มครบหนึ่งพันแต้มก็จะมี
ใครใครใครเขาใครใครให้มาตรงนี้ แล้วใครแม่งสอยกูอะ ทำไมกูต้องอยู่คนท้ายของกลุ่มตลอดเลยวะ เป็นเล่นพีบีกันปะ
เฮ้ย ใกล้จะชนะแล้วครับ
พีบีกันปะ
อุ้ยสูสีมากคะแนน
ลุม
ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ชนะแล้วครับโอเค
วินนั่นแหละฮู้ฮู้บายบาย บายบาย พี่ดูหน้าตารอเราไหม มึงตัวไหนตัวเนี้ยมึงทำกู
เฮ้ย ไม่เจอ
พี่
อยู่ไหน
พี่
อยู่เนี่ย
วิ่ง
ก็
ขอลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
บ๊ายบายสเก็ตเจอปืน
<laughs> เร็วไป ก็คลิปนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ชอบมากกด Subscribe นะครับ
ครับผมถึงชอบถึงสอบจะต้องใช้
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ โซโซแอนลูเปอร์ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ
ไปสเก็ตเจอปืนครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชาะ อ่าฮะอ่าฮะ